แต่บ่มีที่บอกในโลกนี้ที่แบบว่าประเทศใดออกกฎหมายมาล่ะ ออกกฎหมายมาว่า เอ้า ห้ามได้บ่ให้เว้าแบบคันเว้าลาวนี่ต้องว่าลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามซอกแซกอังกฤษ เออแม่นแหละ เย้
ทุกคนจำได้บ่ว่าน้องแพรวานั้นเฮ็ดคลิปไปคลิปหนึ่งเนาะที่เว้าไทยนะทุกคนแค่คลิปเดียวเองนะพ่อแม่พี่น้อง
เรียนอยู่ไทย เวลาที่เจนเฮ็ดคลิปเนาะก็จะมีแบบมาเว้ามาคอมเมนต์ให้เจนว่าเออลืมซาดนู่นนี่นั่นนะเจนน่ะบ่เข้าใจคำว่าลืมซาดของเขาเจ้าน่ะมันหมายความว่าจังใด
ค้าแม่ค้าลาวอะนะคันจะเว้าภาษาไทยปานนั้นอยู่ไทยซะไปขายอยู่ไทยซะบ่ต้องขายอยู่ลาวนี่สิบอกให้แจ้งเด้อเวลาขายเครื่องขายของอะนะแม่ค้าบางคนพ่อค้าบางคนนี่เว้าภาษาไทยบ่เก่งเว้าภาษาไทยบ่เป็นจังซี่พยายามเห็นเว้านะคะนะจ๊ะอยู่หั่นอยู่นี่อยู่นั่นอยู่บ่แม่นขายเครื่องขายของให้คนไทยนี่ขายเครื่องขายของให้คนลาวนี่เว้าภาษาลาวบ่ได้บ่จำเป็นต้องเว้าภาษาไทยที่พวกเจ้าเว้าแบบนั้นเด้อเวลาขายเครื่องขายของก็เว้าก็เฮ้อเว้าเป็นภาษาไทยเว้าเงินก็เว้าเป็นเงินบาทแล้วถามราคาก็อินบ็อกซ์เด้อสิตลอดโอ้สั่งสุดลูกแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าสวยนะเออค่อยขายเครื่องขายของนี่ได้บ้านได้รถว่าซั่นได้บ้านพอบ่ติได้ทั้งบ้านว่ะถามดีภาษาลาวแม่นคันเป็นบ้านมันมีหลายๆเฮือนหลายๆหลังนะเขาเอิ้นว่าเป็นบ้านแต่ว่าแม่ค้าพ่อค้าบางคนนี่เฮือนหลังเดียวเอิ้นเป็นบ้านเลยอันนั้นเป็นภาษาพวกภาษาพ่อภาษาแม่ทั้งนั้นพุ่น
ผมขออธิบายครับ ผมก็ลาวอีสานสัญชาติไทย บ้านสิบ้านหลังเดียวหรือบ้านหลายหลัง บ้านคือที่อยู่อาศัยเขาเรียกว่าบ้าน ถ้าบ้านหลายหลังเขาเรียกว่าหมู่บ้าน ถ้าเป็นหมู่บ้านก็ต้องมีผู้นำหมู่บ้าน มีบ้านหลายๆหลังคา บ้านมีทะเบียนบ้าน มีหมู่บ้านเป็นทางการ แต่ถ้าบ้านจะบ้านหลังเดียว หรือบ้านกี่หลังก็แล้วแต่บ้านนี่เป็นที่อยู่อาศัย จะขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของผู้สร้าง จะสร้างบ้านอยู่หรือว่าสร้างเถียงนา การสร้างบ้านอยู่อาศัย จะบ้านหลังเดียวก็เรียกว่าบ้าน ถ้าบอกว่าบ้านนี่ถ้าหลายๆหลังเขาถึงเรียกว่าบ้าน ถ้าบ้านหลังเดียว ไม่ใช่ว่าบ้านไม่ใช่คำว่าบ้านคือที่อยู่อาศัยจะบ้านหลังเดียว คือเขาเรียกว่าบ้านครับ ถ้าบ้านหลายหลังเขาเรียกว่าหมู่บ้านอันที่ต้องเข้าใจตามนี้นะฮะ
ทุกมื้อนี้ด้วยความที่การดำรงชีวิตของพวกเราบ่แม่นว่าพวกเราสิหลงลืมภาษาลาว จนว่าแบบต้องให้ความสนใจกับอ่าคือประเทศที่มันอยู่อ่าใกล้เคียงกับพวกเราจนเราต้องใช้แต่ภาษาเพิ่นก็ฐานะที่แม่เองอ่ะก็คือเราพยายามหลีกเลี่ยงแล้ว แต่บ่ได้แปลว่าอยู่ในเรือนเราหรือว่าอยู่ในสังคมของเราอ่ะเราจะเว้าแต่ภาษาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด เป็นหยังต้องมีคำเจือปนล่ะ เพราะว่าทุกมื้อนี้สินค้าเข้าจากไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่คนลาวอ่ะจะต้องดึงเครื่องดึงของจากไทยมาขาย และเมย์เองเมย์ก็เป็นแม่ค้าคนหนึ่ง อันที่สองมาคือทุกคนอ่ะก็คือกันที่ไทย เฮียนบ่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเองทุกอย่างก็คือ หนึ่งส่วนเลยแหละก็คือเฮียนจากไทย และเมย์เองก็เป็นคนที่เฮียนจากไทย และด้วยความที่ทุกมื้อนี้ โทรทัศน์เฮาก็เบิ่งทางฝั่งไทย อ่า เนาะเฮาก็เบิ่งทางฝั่งไทย แม้กระทั่งเด็กน้อยยันผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เลื่อนฟีด TikTok มาเลื่อนฟีด Facebook มา ทุกคน เบิ่งแต่คนไทย มันเป็นเรื่องธรรมดาที่บางเทื่อเฮาอาจจะสอดแทรกบางคำเข้าไปเฮาบ่ฮู้โต คันซั้นแม่คิดว่าการที่เฮาอ่ะเฮ็ดแบบนี้มันผิดบ่ บางทีถ้าเป็นในเชิงของประเทศ มันน่าจะผิดเนาะผิดกฎก็ขอโทษเนาะแต่บ่มีที่บอกในโลกนี้ที่แบบว่าประเทศใดออกกฎหมายมาล่ะ ออกกฎหมายมาว่า เอ้า ห้ามได้บ่ให้เว้าแบบคันเว้าลาวนี่ต้องว่าลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามสอดแทรกอังกฤษ เออแม่นแหละเย้
ผม และก็พี่น้องไทยหลายคนขอเป็นกำลังใจให้ครับ อย่าท้อ ให้มีจิตใจเข้มแข็งต่อสู้ เพื่อพาชีวิตให้ดีขึ้นครับเราคนไทยยินดีต้อนรับครับแล้วก็ขออนุญาตนำคลิปของสาวเมย์สาวแพรและสาวเจนมาเป็นภาพเพื่อยกตัวอย่างให้บอกให้คนที่พูดว่าให้ไม่ควรจะมาพูดมาว่าให้เพราะเดี๋ยวนี้ สังคมสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับเราเป็นมนุษย์ด้วยกัน ก็ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันถ้าคิดถึงว่าอย่างเขาเจอปัญหาอย่างนี้ถ้าเป็นเราเราจะมีความรู้สึกยังไงเอาใจเขามาใส่ใจเราขอให้กำลังใจนะครับต่อสู้ต่อไปเพื่อชีวิตดีขึ้น ครับผม
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะน้องแพรวาสิมาขอเว้านะทุกคนคือมันกินแหนงแคงใจแบบมันฟังแล้วแบบเจ็บปวดรวดร้าวซะเหลือเกินเนาะทุกคนจำได้บ่ว่าน้องแพรวานั้นเฮ็ดคลิปไปคลิปหนึ่งเนาะที่เว้าไทยนะทุกคนแค่คลิปเดียวเองนะพ่อแม่พี่น้อง และก็แบบมีคนมารุมด่าแบบโอ้ยกระจุงกระจายเลยนะเนาะว่า อีลาวลืมชาติเนาะมึงไปอยู่ไทยก็เว้าไทยจั่งซั้นจั่งซี้นะมึงตายอยู่ไทยเลยเด้อบ่ต้องกลับมาลาวจั่งซั้นจั่งซี้นะทุกคนคือเราฟังแล้ว แค่เว้าไทยซื่อๆนะทุกคน และคนลาวที่เพิ่นเว้าภาษาอังกฤษล่ะเว้าเวียดล่ะอะเว้าภาษาเวียดนามล่ะเว้าภาษาจีนล่ะสิบ่เอิ้นว่าลาวลืมชาติบ่ทุกคนและภาษาอิหยังเนาะคือสาวแพรอะ มาเฮ็ดงานอยู่ไทยแท้ๆนะทุกคนสิเว้าไทยบ่ได้เลยบ่ ขนาดคนลาวที่เพิ่นอยู่ไทยเนาะ ที่เพิ่นไปเที่ยวประเทศลาวอะทุกคนเพิ่นก็ยังต้องเว้าละอ่าเว้าไทยแหน่เนาะเว้าไทยปนลาวเว้าลาวปนไทยอันนี้โอ้โฮเป็นคอมเมนต์นะทุกคนแล้วก็เว้าหลายเนาะว่าเออ คือแบบไปเป็นลูกจ้างเขาอยู่แล้วเนาะทุกคนอะสะแพรขอใส่คำง่ายๆแหละที่จริงมันก็ มันก็บ่ได้ใส่ความหมายแบบนั้นทุกคนมันก็ใส่คำว่าเออไปเป็นขี้ข้าเขายังกะแดะเว้าไทยอีกเนาะอีห่ามึงเอ้ยจะแม่นมึงลืมกำพืดตัวเองเนาะทุกคนว่าเป็น งัวลืมตอกลืมตีนอิหยังก็ว่าไปนะทุกคนคือแบบ คือคนเฮานะสิคอมเมนต์ด่ากันขนาดนั้นเลยบ่ คือมันแบบโอ้มันมันมันแบบสุดๆนะทุกคนสะแพรเลยบ่เข้าใจว่า ในมุมมองของเพิ่นนั้นมองคิดว่าแนวใดเพราะว่า ในการที่แค่สะแพรแบบเออเว้าไทยเป็นบางครั้งบางคราเนาะทุกคนมันบ่แปลกเลยเพราะว่า ก็สิมี เอฟ ซี เนาะหลายๆคนเพิ่น อยากให้สาวแพรอะเฮ็ดคลิปเว้าไทยแหน่เป็นบางครั้ง
จากคลิปก่อนหน้านี้เนาะที่เจนลงคลิปไปว่าเจนเรียนจบปริญญาตรีแล้วเจนจะอาจจะเฮ็ดงานอยู่ที่ประเทศไทยเนาะก็มีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าเจ้าบ่ต้องกลับมาก็อย่างเด้อเมืองลาวเบิ่งเจ้าคือสิลืมชาติแล้วเจนว่าซั่นความคิดของแต่ละคนก็อาจสิบ่คือกันเนาะอย่าเอาความคิดของตัวเองมาตัดสินคนอื่นและตลอดเวลาระยะเวลาสี่ปีที่เจนมาเรียนไทยเนาะเจนก็สิมักพ้อคอมเมนต์แบบนี้ตลอดตลอดตลอดเลยนะเวลาที่เว้าภาษาไทยเวลาที่มาเรียนอยู่ไทยเวลาที่เจนเฮ็ดคลิปเนาะก็จะมีแบบมาเว้ามาคอมเมนต์ให้เจนว่าเออลืมชาตินู่นนี่นั่นนะเจนน่ะบ่เข้าใจคำว่าลืมชาติของเขาเจ้าน่ะมันหมายความว่าจังใดหั้นนะลองขยายให้เจนเบิ่งแหน่เจนเคยอยู่ประเทศลาวมาหั้นนะเจนเคยเรียนอยู่ประเทศลาวแต่การที่เฮามาเรียนอยู่ไทยคือเฮาแสวงหาความรู้และคำว่าลืมชาติของลาวนั่นเป็นความคิดของลาวซึ่งบ่แม่นความคิดของเจนเลยเนาะนี่แหละเพิ่นก็จังบอกว่าให้เรียนหลายๆจังเห็นเพิ่นเห็นโตเฮาจังสิได้เห็นหมู่เห็นกว้างเห็นไกลเห็นหลายๆอย่างที่มันแตกต่างกันไปเนาะซึ่งบ่แม่นว่าสิเอาความคิดของตัวเองมาตัดสินคนอื่นทั้งเบิดในวิดีโอนี้เนาะเจนก็บ่อยากออกมาเว้าดอกแต่ว่าตลอดเวลาระยะเวลาสี่ปีที่เจนมาเรียนน่ะเจนจะพ้อคำถามแบบนี้กับเจนตลอดเลยตลอดที่แบบเวลาที่เจนเฮ็ดคลิปเนาะก็จะมีคำเว้าพวกนี้นะเข้ามาซึ่งเจนก็บ่บ่ได้เข้าใจในความหมายคำว่าลืมชาติของเขาเจ้าปานใดหั้นน่ะ
ผม และคนไทยหลายๆคนขอเป็นกำลังใจให้ครับ พูดไทยพูดภาษาไทย ใครๆก็พูดได้ไม่เห็นต้องเป็นไรเลยไม่ใช่ว่าพูดไทยแล้วลืมตัวลืมกำพืดตัวเองไม่ใช่พูดไทย มาอยู่เมืองไทยหรือพูดภาษาไทยมันก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเพราะคนลาวกับคนไทยก็ไม่ใช่เป็นคนอื่นเลยแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียง ประวัติศาสตร์ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเราอาจจะเป็นพี่เป็นน้องกัน แล้วก็ นามสกุล บอกถึงสายเลือด นามสกุลลาวกับไทยนามสกุลเดียวกันมีเยอะผมได้ยินเยอะ นามสกุลเดียวกัน ที่บ้านผมก็มีทั้งสองสามนามสกุล เหมือนประเทศลาวเลยก็ไม่ต้องคิดไม่ต้องท้อเราคนไทยยินดีต้อนรับ พี่น้องลาวมาทำงานในประเทศไทย ถ้ารู้ว่าเป็นคนลาว เราก็ยินดีให้การต้อนรับ แล้วก็ขออนุญาต สาวเมย์ สาวแพร และสาวเจน ที่ผมเอาคลิปมาลงเป็นบางส่วน เป็นภาพเพื่อจะยกตัวอย่างให้กับคนที่พูดให้ที่ว่าให้ว่ามาอยู่ไทยก็พูดไทย ไล่ให้มาอยู่ประเทศไทย ลืมคำพูดอะไรต่างๆ ไม่ใช่จะบอกให้รู้ บอกให้เขารู้ว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้โลกไปถึงไหนแล้ว เขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว คำพูดคำนี้เป็นโบราณมากๆ ขอให้กำลังใจ คนที่โดนว่าทั้งสาวเมย์ สาวแพรและสาวเจน และหลายๆคน อย่าท้อนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับผม ขอบคุณครับผม